เป็นภาพที่อบอุ่นและน่ารักทีเดียวเมื่อล่าสุดสงกรานต์เตชะณรงค์ควงหวานใจคนสวย มายด์ ณภศศิพร้อมด้วยลูกสาวสุดที่รักน้องปีใหม่ มาทำกิจกรรมร่วมกันเนื่องในโอกาสเลี้ยงฉลองวันคล้ายวันเกิดของสงกรานต์โดยครั้งนี้พิเศษกว่าครั้งไหนๆเพราะน้องปีใหม่ได้รับบทบาทใหม่เป็นผู้ช่วยนักรีวิวอาหารตัวน้อยฝึกหัดภายใต้การดูแลของอาจารย์มายด์อินฟลูเอนเซอร์สาวคนเก่ง จากคลิปวิดีโอที่ถูกเผยแพร่ออกมาแฟนๆได้เห็นพัฒนาการของน้องปีใหม่ที่เริ่มมีบทพูดและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรสชาติอาหารแต่ละเมนูอย่างเป็นธรรมชาติแม้ว่าจะมีบางเมนูที่ไม่ถูกใจนักจนถึงขั้นไม่อยากลองชิมแต่พี่ใหม่ก็ได้ให้คำแนะนำอย่างอ่อนโยนว่าหากอยากเป็นนักรีวิวอาหารมืออาชีพก็ต้องเปิดใจลองชิมทุกอย่าง ในช่วงท้ายของคลิปสงกรานต์ได้เอ่ยถามความคิดเห็นจากแฟนๆว่าจะให้อินฟลูเอนเซอร์รุ่นจิ๋วอย่างน้องปีใหม่ผ่านการทดลองงานหรือไม่ซึ่งก็ได้รับเสียงตอบรับอย่างท่วมท้นโดยคอมเมนต์ส่วนใหญ่ต่างชื่นชมในความน่ารักและความเข้ากันได้ดีของไมค์กับน้องปีใหม่พร้อมทั้งออกปากเชียร์ให้สงกรานต์รักษาผู้หญิงคนนี้ไว้ให้ดีๆเพราะเป็นคนที่เข้ากับลูกสาวของเขาได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์อีกมากมายที่แสดงความชื่นชอบในความลงตัวและความอบอุ่นของครอบครัวนี้และขอให้ทั้งคู่รักกันไปนานๆซึ่งสงกรานต์ก็ได้รับฟังทุกความคิดเห็นด้วยรอยยิ้ม